All you guys ที่มีศิลปะอยู่บนตัว ไม่ต้องคิดมาก We got you 'cause you one of us.
I'm going tat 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 it up, rap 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 it up.
Call me Dick Rap, see me cashing the mic.
I go tat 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 it up, rap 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 it up.
รอยสัก like soundtrack of my life.
Love this, love this.
Every tat means something,
Love this, love this.
Like all my
สวัสดีครับ ผมชื่อเดย์ครับ สบายดีไหมครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมาสักไทเทเนียมตรงนี้ ตรงท้องนี่ ก็น่าจะเจ็บอยู่
เป็นพยานสักขี I'm so disgusting dirty rap shit no mercy in
ชอบลายสักลายไหนมากที่สุด จริง ๆ ก็ชอบทุกรอยสักอะนะ แต่อันไหนจะบอกว่าเจ็บที่สุดดีอ่ะ <laughs> ชอบหมดแหละ อันไหนอันเนี้ยเจ็บที่สุด ตรงเนี้ยโหทรมานมากเอาไปสักต้องแบบก่อนที่จะสักตรงนี้นะเว้ยต้องแบบว่าจำไว้เลยถ้าคนที่จะสักเนี่ยต้องไปซิทอัพมาก่อน สักอาทิตย์หนึ่งอ่ะไม่ต้องกินข้าวเยอะๆ <laughs> เจ็บเยี่ยๆ
I'm going tat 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 it up, rap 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 it up. I go and tat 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 it up.
แรกเหรอน่าจะเป็นอันนี้อายุเท่าไหร่นี่จำไม่ได้น่าจะ19มั้งประมาณนั้นน่ะน่าจะเป็นอันนี้จำไม่ได้เหมือนกันไม่แน่ใจนะเอาอันนี้ก่อนก็ได้ <laughs> ประมาณนี้นี่แล้วก็อันนี้ต่อมาก็จำไม่ได้แล้วอันไหนต่อ นานแล้วเหมือนกัน
มันเลอะเทอะเปอะเปื้อนไม่ใช่โลกเลือนแต่จะทำให้โลกเคลื่อน tattoo บอกเล่าเป็นเรื่องไม่ได้
แต่ละลายแต่ละความหมายมันโอเคเอาง่ายๆตรงนี้ AA อันนี้เป็นลายแรก AA ย่อมาจาก Antique Artist AA Album อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้ววันนี้ก็เหมือนแบบเปิดซิปมาข้างในก็เป็นลายไทยข้างในก็มีความเป็นไทยอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยนี่เกิดนี่ปีมังกร เกิดมังกร ปีมังกร แล้วนี่ก็คือเป็นภาษาไทยเป็น Jesus Pray คำอธิษฐานของพระเยซูแต่เขียนเป็นภาษาไทย แล้วก็อันนี้ก็พระอาทิตย์กับพระจันทร์แล้วก็มีดาว เราก็แปลว่าเราอยู่ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนคืนเราก็มีความแสงสว่างใช่
In God we trust. One love.
มันต้องหายใจเวลาลงปุ๊บมันต้องรู้วิธีหายใจด้วย
ส่วนมากถ้าผมทำผมจะใช้ดำแบบใส่
บางคนหายใจผิดนะเป็นลมได้เลยนะ
จริง
เพราะมันขาดอากาศหายใจเพราะส่วนใหญ่คนที่เจ็บมันจะกั้นหายใจนะ
กั้นหายใจ แต่ส่วนมากถ้าดำผมเล่นงาน
ต้องแบบผ่อนคลาย
แล้วเวลามัน
บางคนว่าถ้าจะหายเจ็บนี้ก็ต้องร้องอ้าวมันก็จะช่วย ต้องใช้สมาธิ นี่ก็เป็นดอกบัวเป็นลายที่น้องคนหนึ่งได้ออกแบบไว้เราก็เลยมาใส่สวยดี ความหมายก็เป็นดอกบัวดอกบัวที่ออกมาจากเหนือน้ำมาแหละนะ เรามีตรงนี้นั่นคือ In God I Trust เราเป็นคนคริสเตียน ตอนนี้เป็น King of God เป็นปีกของ Angel แล้วเขาก็จะ พาเราไปบินไป นะก็นี่ก็ เขียนว่า Light Warrior Light Warrior คือ นักสู้แห่งแสงสว่างเมื่อเราจะไปที่ไหน เราก็จะมีไอ้แสงสว่างตามเราไปตลอดเวลา ถึงจะมืดขนาดไหนถึงยังไงก็ได้มันก็ จะพาเราไปถึงที่นั่นตรงเนี้ยตรงข้างหลังข้างบนน่ะ เขียนเป็นภาษาพม่า ก็จะแปลว่าจำหลัดจำหลัดก็เป็นสิ่งสว่างสดใส ก็คือตอนเช้าตอนที่ไหนมันก็จะจำหลัดอยู่ตลอดเวลา นั่นคือชื่อภาษาไทยเรา ถ้าใครไม่รู้ <laughs> แล้วก็พระอาทิตย์นั่นก็คือ จำหลัดความจำหลัดก็คือเป็นแสงพระอาทิตย์ที่ร้อนแรง แล้วก็ข้างในวงกลมของพระอาทิตย์เนี่ยจะเขียนว่า SD ย่อมาจาก Sunny Day Sunny Day ก็รอยสักนี้ก็เป็นรอยสักที่ไออาร์ต รุ่นน้องเราเป็นคนสักให้ก่อนที่มันตาย นะก็มันเป็นคนออกแบบส่วนใหญ่ อันนี้มันก็เป็นออกแบบส่วนใหญ่ลายสักเขาจะออกแบบให้แต่เราจะเป็นคนคิดแล้วบอกว่าเฮ้ยช่วยออกแบบหน่อยอะไรเงี้ย สุดยอด
เชิญคำบรรยายนะ
เนี่ย มึงเห็นแค่นี้เนี่ย สุดยอดเลย
โอ้ปีนี้
ไม่หมดแรงเลยอะ
ทีเด็ดอ่ะจริงพี่
สีต่อและสักเป็นพยานสักขี I'm so disgusting dirty rap shit no mercy in this game and make hits haha I was born from the blacklist can't stop lock
เสร็จแล้วนะครับผ่านไปเกือบชั่วโมงนะครับก็เสร็จแล้ว วันนี้เราเวลามีไม่เยอะก็เลยมา ไทเทนี่ไก่จะสักมาตั้งนานแล้ว แต่ตอนนั้นพุงยังออกอยู่ก็เลยต้องไปซิทอัพมาประมาณผ่านไป2 ปี <laughs> มาที่นี่ได้เลย สุขุมวิท53 นะ Tattoo OD นี่ Snot เป็นคนสัก
ผมสน็อต Tattoo OD ครับผม
ครับผม หนึ่งนี่อีกคนนี้ชื่อแนะนำตัวเองหน่อย
แบงค์ครับ Tattoo OD ครับ
ครับผมแล้วก็ไปเจอเขาสองคนได้ที่นี่โอเคเสร็จแล้ววันนี้
In God we trust. One love.